สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่เพจคนเฒ่าเมาท์มอยกับป้าแตงแถมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาก็มาฟังเรื่องเบาๆ เนาะ เป๋นเรื่องกิ๋นน้ำสาบานยกวัด เหตุก็เกิดตี้วัดโนนขวาง อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันตี้ 10 มกรา 2567 วัดก็ได้เบิกสตางค์ออกมาล้านนึ่ง ก็หื้อเจ้าอาวาสไว้ใจ๊เป๋นก้าน้ำก้าไฟก้าใช้จ่ายอื่นๆ ในวัด 100,000 เหลือแหม 900,000 ก็เอาใส่ตู้เซฟไว้สองตู้ ตู้แรกเนี่ย 500,000 ตู้ตี้สองอะ 400,000 แล้วคนตี้เก็บเงินในตู้เซฟคือกำนันพิรุณ เปิ้นก็จะเป๋นคนเอาสตางค์เข้าสตางค์ออกคนเดียว เปิ้นจะฮู้รหัสตู้เซฟคนเดียว แถมคนจื้อวิจารณ์ เปิ้นเป๋นอดีตนายก อบต. เป๋นคนก๋ำขะแจ๋ตู้เซฟสองตู้เนี่ยนะ แล้วก็ตึงสองคนเนี่ย เปิ้นก็เป๋นกรรมก๋านวัดตวย สองคนนี้เปิ้นก็ดูแลสตางค์ของวัดมาตลอด บ่เกยมีปัญหาอะหยัง แล้วตู้เซฟเนี่ย เปิ้นก็เอาไว้ในห้องหลวงตาตุ๊ ป้าแตงขออนุญาตฮ้องว่าตุ๊ลุงกั๋นละกั๋นนะเจ้า ในวันตี้ 8 กุมภาพันธ์ คณะกรรมก๋านน่ะ เปิ้นก็จะมาเปิดเอาสตางค์ไปใจ๊ โดยเปิดตู้แรก บ่ากองเปิดก็ โห สตางค์หยังมาเหลือน้อยเดียว เหลือแค่แสนเดียว กำนี้ก็เป๋นเรื่องก่ะ กำนันพิรุณก็บอกว่า โอ้ ผมบ่ฮู้เรื่อง ผมบ่ได้เอาไป ลุงวิจารณ์ก็ว่า โอ้ ผมก็บ่ฮู้เรื่อง บ่มีใผฮู้เรื่องสักคน กำนี้ก็เดือดร้อนนะก่ะ จาวบ้านก็มาเต๋มวัด คณะกรรมก๋านก็มาครบเลย เปิ้นก็แจ้งตำรวจมาตี้วัดตวย ถามใผ ใผก็บ่ฮู้เรื่อง ถามตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็ว่าบ่ฮู้เรื่อง โอ้ ตุ๊บ่สบาย ตุ๊บ่ได้อยู่ในห้อง ตุ๊ออกมานอนหน้าห้องนี่ ขะแจ๋ตุ๊ก็บ่มี รหัสก็บ่ฮู้เรื่อง ลูกสาวตุ๊ลุงก็ว่า เออ อั้นเอาจาอี้บ่ เฮากิ๋นน้ำสาบานกั๋นบ่ ใผเอาไปก็จะฮู้เรื่องภายในบ่กี่วันเนี่ย กำนี้ลูกสาวตุ๊ลุงตี้เปิ้นจื้อปุญญนุชนั่นนะ เปิ้นก็เป๋นเก๊าเนาะ เปิ้นก็อู้ออกไมค์เลยว่า ถ้าข้าเจ้าบ่ได้เอาไป ก็ขอหื้อข้าเจ้าฮิมาก๊าขึ้นอยู่ดีมีสุขเจ้นลูกเจ้นหลาน ขอหื้อมีเงินมีทองนักกว่าสตางค์ตี้หายไป ว่าแล้วเปิ้นก็ตักน้ำสาบานยกดื่มเนาะ จาวบ้านก็ตบมือหื้อเปิ้นเนาะ แล้วก็คณะกรรมการก็ตักดื่มกั๋นกู้คน บ่เว้นตุ๊บ่เว้นเณรเนาะ ดื่มกั๋นกู้คน ซ้ำคนก็ดื่มแล้วก็เอาลาดหัวตบหัวปะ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 อี้เลยนะ แสดงความบริสุทธิ์ใจ๋เนาะ กำนี้ตำรวจเปิ้นก็เอาคณะกรรมการตึงหมดเนี่ยไปเค้นสอบ 9 ชั่วโมง ปรากฏว่า ลูกของตุ๊ลุงตี้จื้อปุญญนุชหั้นนะ ตี้กิ๋นน้ำสาบานก่อนเปิ้นหั้นนะ อดบ่ได้ก็สารภาพว่า เออ เจ้าเอาไปอะ แต่เจ้าอะเอาไปแค่ 186,000 เต้าอั้นนะ พอดีเจ้าเข้าไปเผี้ยวห้องตุ๊ป้ออะ แล้วเจ้าก็หันสตางค์อะวางอยู่บนตู้เซฟฮะ สองมัด เจ้าก็ขะใจ๋เอาสตางค์ใส่ตี้อันกระเป๋าผ้ากั๋นเปื้อนหั้นนะ ขะใจ๋ปิ๊กบ้าน มานับผ่อ มัดนึ่งมีแสน มัดนึ่งมี 86,000 ตำรวจก็ว่า แล้วสตางค์มีไหน ลูกสาวตุ๊ลุงก็ปาไปตี้บ้าน แล้วก็เอาสร้อยคำกับสร้อยแขนหื้อผ่อ สร้อยคำเนี่ยก็หนัก 50 ตังค์ สร้อยแขนก็หนัก 50 ตังค์ เป๋นสตางค์อยู่ 30,000 ป๋ายเนาะ แล้วตำรวจก็ถามว่า เอ้า แล้วสตางค์ตี้เหลือลอเยียะใด ปุญญนุชเปิ้นก็ปาตำรวจเข้าไปในสวนเนาะ แล้วก็ไปจี๊งัวหื้อผ่อ เนี่ย เจ้าซื้องัวมาตั๋ว แล้วสตางค์ตี้เหลือเนี่ย เจ้าก็เอาไปใจ๊หนี้ เอาไปใช้จ่ายประจ๋ำวันเนาะ เอาไปเล่นก๋านพนันพ่อง เสี้ยงหมดละ บ่เหลือสักบาท ตำรวจก็เลยว่า เออ อั้นก็ไปอยู่ในคอกเหียก่อนเต๊อะเนาะ ก็เลยปาไปฝากขัง นักข่าวก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องเซฟว่า ในกรณีจาเอี้ยะ มันจะเป๋นไปได้ก่อตี้มีคนเปิดตู้เซฟออกมา ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ตู้เซฟรุ่นเนี่ย ถ้าจะต้องเปิด ต้องมีตึงขะแจ๋กับรหัส บ่อั้นเปิดบ่ได้ มันก็หมายความว่าต้องใจ๊คนสองคนเนาะ แต่เปิ้นก็บอกว่า แต่ขะแจ๋เซฟนี่นะ มันแป๋งใหม่ได้ เอาไปก๊อปปี้ใหม่ได้ เออ อั้นแถมเมาะ คณะกรรมการก็เลยบอกว่า หื้อปี้ปุญญนุชเนี่ย เอาคำเอางัวไปขาย แล้วก็เอาสตางค์มาหื้อตี้วัดเหีย ส่วนเรื่องของกฎหมายก็ต้องดำเนินก๋านต่อไป นี่นะป้าแตงว่า เรื่องน้ำสาบานเนี่ย บ่เจื้อก็บ่ดีลบหลู่นะ วันนี้ป้าแตงก็ขอจบก๋านเม้าท์มอยเต้าอี้เน่อเจ้า ป้าแตงฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อตวยเน่อเจ้า ป้าแตงจะได้มีก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า